ที่มีรายงานสอบปนนี้เป็นกลุ่มท่านประกอบด้วยผู้ริ้างการทับงรือยภาพพิสานและลนายกจังนวัดโต้งดวงสว นี้คืองานสื่อสารที่มีองค์การด้านหน้าธรรมารู้เพราะที่ สิกรัตเตวิมาเดงเตะกเมชะรุวันนาเฟงมาใจิตรียสังฆสรนังมราังตาาเิตรีย์สัง

วัตตะสังนมมาสัติโคตมะมหันต์เว